สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ พระบ้านบ้านพระเดิมๆครับ ผมจะลงคลิปทุกวันครับ ฝากดูฝากติดตามด้วยนะครับ มาพบกับองค์แรกเลยครับ หลวงพ่อทารุ่นแรกครับ พี่ดูเนื้ออย่างนี้ครับ พระบ้านบ้านพระเดิมๆแต่พระโดนล้างมานะครับองค์นี้ องค์นี้ขอพันหกครับ ต่อไปครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับ พิมพ์กรรมการครับ พี่ดูความเก่าครับ ดูด้านหลังครับ ความเก่ามันทำกันไม่ได้ครับ องค์นี้ขอสองพันครับ ต่อไปครับ เป็นสมเด็จพุทธจารย์โตครับ เป็นเนื้อทองเหลืองครับ เนื้อทองเหลืองเก่ามากเลยครับ ไม่รู้ออกวัดไหนนะแต่ว่า พี่ดูความเก่าครับ องค์นี้ขอพันสองครับ ต่อไปครับ เป็นพระหล่อโบราณ ไม่รู้ที่ครับ พี่ดูความเก่าครับ เนื้อแห้งครับ มาดูด้านหลังนะครับ องค์นี้ขอพันห้าครับ ถ้าพวกพี่สนใจก็โทรมาต่อรองกันได้นะครับ ต่อไปครับ เป็นพระสองหน้าครับ พระหล่อโบราณ ของหลวงพ่อโบ้ยครับ ดูความเก่าครับ ความเก่ามันโกหกกันไม่ได้อยู่แล้วครับ องค์นี้ขอพันห้าครับ คือมีพุทธคุณแน่นอนครับ ต่อไปเป็นพระเนื้อดิน ถ้าพวกพี่เก็บพระอย่างนี้คือ เก็บสบายเลยครับ มีพุทธคุณแน่นอนครับ เป็นเนื้อดินเก่าๆเลยครับ แต่อาจจะไม่สวยนะครับ คือเลี่ยมกรอบมาเรียบร้อยแล้วครับ องค์นี้ขอพันแปดครับ ต่อไปครับเป็นปู่ทวดเนื้อว่าน ปีเก้าเจ็ดไหมครับ อย่างนี้ พี่ดูขึ้น เขาเรียกขึ้นอะไรครับอย่างนี้ เก่าแน่นอนครับ องค์นี้ขอพันสามครับ ต่อไปครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมครับ ไม่รู้เนื้ออะไรนะครับเนื้อสีนี้ พิมพ์คมชัดลึกครับ เป็นหลวงปู่ทิมหล่อโบราณนะครับ พี่ดูความเก่าครับ องค์นี้ก็เก้าร้อยครับ ต่อไปครับเป็นพระเนื้อดิน ไม่รู้ที่นะครับ เนื้อเก่าเนื้อก่อนนะครับ ยังสวยอยู่เลยนะองค์นี้องค์ไม่ใหญ่มากนะครับ องค์นี้ขอเก้าร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นนางพญาของหลวงพ่อกวยครับ พี่ดูความเก่าเนื้อดินแห้ง เก่านะครับยัง เก็บสบายใจแน่นอนครับ องค์นี้ขอหนึ่งพันครับ คือผมจะลงคลิปทุกวันนะครับ ต่อไปครับ เป็นของหลวงพ่อกวยอีกพิมพ์หนึ่งครับ อันนี้องค์เล็กนิดเดียวครับ พี่ดูเนื้อ ด้านหลังครับ องค์นี้ขอแปดร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวด พิมพ์เล็กครับ คนละพิมพ์กับอาบาเช่นะครับ พี่ดูความเก่าครับ พี่พี่พี่ดูเนื้อก็น่าจะรู้นะครับ ว่าเก่าแน่ครับ พี่ดูด้านหลังครับ รอยตะไบเก่าๆครับ องค์นี้ขอพันหกครับ ต่อไปครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบครับหน้าฝรั่ง พี่ดูเนื้อ เก่าแน่ครับ คือเก็บสบายใจเลยครับอย่างนี้ ที่ผมพูดไปพี่ๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ คือผม จะบอกเฉยๆครับ <laughs> คือเพราะผมไปคัดมาจะตามบ้านเลยครับ เก่าแน่ครับ องค์นี้ขอสองพันครับ ต่อไปครับ เป็นพระหลวงปู่เฮียม วัดหนังครับ พี่ดูเนื้อองค์นี้ครับ ดูความเก่าครับ เก่ากึกเลยครับองค์นี้ องค์นี้ขอห้าพันครับ แล้วมาพบกับองค์สุดท้ายครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อ ทับวัดทองครับ วัดทองมาผมก็ไม่แน่ใจครับ เนื้อสำริดเงินครับพี่ดูความเก่าครับ คือยันเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นแท่งเลยครับคือปั้นแปะครับ พี่ดูความเก่าครับ เป็นเนื้อสำริดเงินครับ รอยจานด้านล่างรอยตะไบเก่าๆครับ องค์นี้ขอสามพันห้าครับ ถ้าพวกพี่สนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ